ประตู7ถึง1มันไม่ต้องเอาพาเลทเลยอ่ะมันสามารถถอยดาบชนเลยแล้วก็ลากขึ้นลากขึ้น ลากประมาณความสูงประมาณ5
ครับผมพี่น้อง
สูงประมาณ5อันแล้วก็เอาเหล็กดึงมีเหล็กอยู่ดึง
ช่วงนี้ก็เดินทางแล้วครับผมนะ จุดหมายปลายทางก็นู่นแหละครับพี่น้องนะตอนนี้อยู่ในเมืองโคราช นครนายกครับพี่น้อง อุณหภูมินี่ครับนะ5 องศานะครับพี่น้องนะความเย็นอยู่ที่ตู้ นะ รถทำความเย็นนะครับวันนี้ไม่ได้ขับรถ เซเว่นแบบ ที่บุรีรัมย์ครับพี่น้องนะอยู่ที่โคราช ส่งนมครับวิ่งระยะทาง200-300 โลครับพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ครั้งแรกครับลูกก็นะได้มาขับนะแต่เป็นของ CCP นะครับผมพี่น้องนะของเซเว่นนี่แหละครับผมพี่น้องนะ ส่งในร้านเซเว่นนี่แหละครับนะแต่ว่า รถเล็กรถสี่ล้อเล็กกับรถปิกอัพรถกระบะนะครับจะให้วิ่งในตัวเมืองนะ ถ้าเป็นรถจัมโบ้ ใหญ่อย่างนี้นะพี่น้องนะ จะวิ่งต่างจังหวัดนะครับนะสายยาว ครับ ไปเรื่อยครับพี่น้องนะตอนนี้อยู่ที่เมืองโคราชครับกำลังออกเดินทางนะครับนะ เดี๋ยวเลยเมืองโคราช หรือผ่านจังหวัดไหนๆก็จะอัปเดตเส้นทางไปเรื่อยครับผมพี่น้องนะตอนนี้ก็ อยู่ที่โคราชครับผมพี่น้องแค่นี้ก่อนครับผมพี่น้องนะเดี๋ยว มีจังหวะวิว ภาพสวยๆตรงไหนจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม